สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ คลิปนี้นะครับมีรถเหล็กนะของ Hot Wheels นะครับ นี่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 เห็นไหม เป็นเจ้ารถเหล็กของการ์ตูนเรื่อง Scooby-Doo นะครับ เป็นอะไรเนี่ย The Mystery Machine นะ เออ ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้มั่งนะครับ เจ้าหมา Scooby-Doo เนาะกับเจ้าแช็กกี้ อ่ะ มาดูตัวรถกันดีกว่าครับ นี่นะครับก็คือตัวรถนะครับ อืม สีออกเขียวๆฟ้าๆน้ำทะเลเนาะ ใต้ท้องใต้ท้อง นี่นะครับ ใต้ท้องก็จะเป็นพื้นโครเมียมนะครับ เขียนว่า Make in Malaysia นะครับ อะไรเนี่ย The Mystery Machine นะครับ มีโลโก้ Hot Wheels อยู่ตรงนี้ เอ่อ Mattel สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้ อ่า อ่านี่นะครับ ตัวรถนะครับ ก็เป็นเจ้าตู้นะครับ กระปุกลุกเนาะ น่ารักน่ารักนะครับ ดูจากด้านหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นสีขาวนะครับ เป็นวงกลมตรงนี้มีไฟเลี้ยวด้วย กันชนหน้าเป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นชิ้นเดียวกับพื้นท้องมาเนาะ เออ ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็นเจ้าที่เก็บยางอะไหล่เนาะ มีลายดอกไม้สวยงามเลย กระจกเป็นพลาสติกใสนะครับ ตรงห้องโดยสารตรงนี้ไม่มีกระจกเนาะ เบาะหน้าเป็นแถวยาวเบาะส้มด้วยเห็นไหมเอ๊มีพวงมาลัยนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะสกรีนคำว่าอะไร The Mystery Machine มานะครับ แล้วก็เป็นลายสีเขียวนะครับ ตกแต่งด้วยลายดอกไม้นะ ตัวล้อนะครับก็จะเป็นนี่ครับล้อสีทองทองส้มๆนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะ หลังคานะครับก็มีคาดสองอันนะครับ น่าจะเป็นแหลกหลังคาเนาะ ด้านท้าย โอ้คันนี้ด้านท้ายนะครับ ไม่ติดรายละเอียดติดไฟท้ายอะไรมาให้เลยเนาะ ท้ายเป็นรูปทรงประตูนะครับ เรียบๆมีมือจับแค่นั้นเองนะ ไฟท้ายก็เป็นกลมๆนะครับ ไม่ได้แต้มสี กันชนท้ายก็เป็นสีโครเมียมนะครับ สวยงาม คลิปนี้นะครับก็เอารถเหล็กนะครับ อ่า จากการ์ตูนเรื่องสกูบิดูเนาะ เออ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะรู้จักกันหรือเปล่านะครับ แต่ในยุคของผมนะมันเป็นการ์ตูนที่สนุกเรื่องหนึ่งเลยนะ นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ